สวัสดีค่ะจากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสักครู่สักคน
มื้อนี้จะไปไสคะน้องเมลี่
วันนี้ไปบ้านย่าค่ะ
ไปบ้านย่า ไปเฮ็ดหยังคะ
ไปทาสีค่ะ
โอ้ ไปทาสีบ่ลูก
Yeah.
เอ้หนูเว้าภาษาอีสานได้บ่
เว้าบ่ได้ดอก
เหรอเว้าบ่ได้เลยบ่
เว้าบ่ได้ดอก
โอ้ มื้อนี้เป็นจั่งใดคือเป็นมืดๆว่ะ
ไม่รู้
บ่รู้เลยบ่ เออ
ฮ้อน
ฮ้อนบ่ลูก
อือฮึ
ฮ้อน ตอนนี้หน้าฮ้อนเนาะ อันนั้นอีหยังอะลูก
นั่น Shaun the Sheep.
แกะเขาเรียกแกะ
แกะ
อืม แกะ
It doesn't work, battery out.
แบตเตอรี่มันหมดแม่นบ่
Battery die.
เออ แบตเตอรี่ตาย บัดนี้ถ้าบีบจั่งซี้ปกติมันจะดังแม่ แม่ แต่มันบ่ดังแล้ว โอเค เมลี่ สวัสดีค่ะนะคะ ส่งความสุขให้ทุกๆคนจ้า จากน้องเมลีนะคะ ตอนนี้เช้าเช้าที่อังกฤษนะคะ ประมาณ 20 กว่าองศาเลยเนาะเมลีเนาะ
Yeah.
เออ เพราะว่าทางอังกฤษเข้าฤดูร้อนแล้วจ้ะ
Mommy.
Yeah ตอนนี้รอพ่อไม้ไปซื้อสีอยู่จ้ะ เราก็จะไปทาสี
Don't help the car.
ก็เลยมาทักทายตอนเช้าๆจ้ะ
The lock.
นี่แหละจ้ะ พ่อไม้เข้าไปซื้อสีอยู่ข้างในนู่นนะคะ สีก็แพงแพงเลยพี่น้อง ที่นี่ อะไรก็แพงไปหมดน่ะนะจ๊ะ
Oh.
Window นี่ภาษาไทยคืออะไรลูก
กระจกค่ะ
เหรอ ไม่ใช่ หน้าต่าง
Now I'm gonna bring out
หน้าต่าง
Coco.
หนูมีอะไรบ้างวันนี้ห่ออะไรไปบ้าง
I got some dessert Skittles.
ขนมกินเล่นเขาเรียก
Yeah.
Skittles
I got a ball
<gasps>
from the beach. Shh, we found it.
เหรอ
And then we took it.
เพิ่นเห็น
And then I don't know what to name
เพิ่นเห็นอยู่อะไรไม่รู้
it.
เห็นอยู่ beach
Wait, what
หาดทราย ชายหาด
name
เออ เป็นภาษาไทยดูสิ ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยสิ
ผัดไทย
โอ้ ชื่อผัดไทย โอเค
This is ผัดไทย
ผัดไทย
And this is Coco. ย่าชอบอันนี้
เหรอ ย่าชอบตัวนี้ ตัวนี้ถ้าชื่อไทยจะชื่ออะไรเมลี
หมา
ไม่ เออ หมาชื่ออะไร จะเอา
Coco.
ไม่ใช่ไข่พะโล้ป่ะ
No.
<laughs> ไข่พะโล้มันก็สีนั่นแหละ สีน้ำตาลน่ะ ไข่พะโล้ ผัดไทยไข่พะโล้
No, Coco.
โอ้ โคโค่ นี่ เพื่อนเมลีวันนี้
I got one. One. Okay, this came in a pack. It's called Babe.
อืม
I like these.
Yeah.
But I only have one. My friend has three.
เหรอ
Yeah.
ไหนพ่อไม้มาแล้วนุ่น
Daddy!
ทำไมได้สีมาแล้วนน
Daddy.
I got this, it's only £1.50. It's when you
ในเมืองคนเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนคนก็จะแตกกันออกมาพี่น้องจ๋า นี่ละจ้าหน้าร้อนของทางอังกฤษเนาะถ้าชนบทอังกฤษจะต้องระวังอย่างมากๆเลยในเรื่องของ จักรยานจ้าจะมีจักรยานเยอะมากโหเห็นไหมมาฝั่งโน้นอีก คนขี่จักรยานออกกำลังกายกันเยอะค่ะ
God, what? Seems like you.
ดอกไม้คุณย่าสวยมากเลยค่ะ ลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์กำลังออกในช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เห็นไหม งามมากๆเลย อันนี้คือหมู่บ้านชนบทในอังกฤษนะคะ ของพวกไซนี่อยู่ในเมืองเนาะ ก็ขับออกมาสักประมาณ 10 นาที 15 นาทีได้จ้ะ ช่วงนี้หญ้าก็จะเป็นออกสีเหลืองๆหน่อยเด้อพี่น้องออกสีเหลืองๆเพราะว่าหญ้าจะตาย ฝนบ่ตกเนาะเมลี่เนาะ ฝนบ่ตกที่อังกฤษมาเป็นเดือนกว่าๆ2 เดือนแล้วล่ะจ้ะ <laughs> น่าอยู่มากๆพี่น้องคะแถวนี้ เนาะ แต่ของเรามีภารกิจ ลูกสาวจะเรียนหนังสืออยู่ก็เลยอยู่ไม่ได้จ้ะ ต้องเที่ยวรับเที่ยวส่งไปโรงเรียนคืออยู่บ้านเราสะดวกสบายไปโรงเรียนดีกว่านะพี่น้อง เบิ่งเพื่อนบ้านเขาเจ้าปลูกสงสัยจะเป็นหัวน้ำตาลนะสายคิดว่าต้องเป็นหัวน้ำตาล เนาะจ้ะชนบทอังกฤษคุณย่าบ่ได้มาด้วยเด้อจ้ะวันนี้คุณย่าไม่ได้มา เพราะว่ามันร้อนเกินสำหรับเพื่อนที่จะมาอยู่ทั้งวันพวกสาย ตอนปกติแล้วให้น้องมิลีอยู่ด้วย แต่ว่าวันนี้ให้น้องมิลีมาช่วยงานด้วยนะจ๊ะ เนาะพี่น้องคะเงียบดีดีเห็นบ่ สุดยอดเลยจ้ะ
Wow, it looks amazing.
Yeah, look amazing นะเมลีเนาะ
It's elephant breath.
Yeah นี่ลงมาข้างล่างแล้วค่ะ ช่วงนี้หมายถึงว่าทาสีดูความเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องใช่ว่ามันสวยมาก ๆ เลยสีนี้หมายถึงว่า ถ้าเปรียบเทียบกับสีเก่าคุณย่าก็โอเคอยู่ แต่ว่าสีเก่าเพิ่นจะเป็นแบบว่า ให้ใส่ให้ดูเนาะจะเป็นแบบนี้จ้ะ จะเป็นแบบนี้
Are you going to paint that one?
ทีนี้เราก็ทาสีใหม่ทับลงไปจ้ะ สีใหม่ในกล้องมันจะเข้มกว่ากันเนาะแต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่เข้มเนาะ
Mummy, I'm going to paint that one now.
จ๊ะ จ้ะ นี่ อันนี้จะลงอีกรอบจ้ะยังไม่เสร็จนะน้องมะลีต้องอีกรอบนึงนี่ มันจะแบบว่า ถ้าด้วยสีดูด้วยตาเปล่านี้จะสวยกว่าในกล้องจ้ะในกล้องมันจะเข้มเกิน เนาะจ้ะพี่น้อง วันนี้เพื่อนคุณย่าไม่ว่างก็เลย คุณย่าก็เลยไม่ได้มา ปกติเพื่อนก็มาแล้วก็ไปนั่งคุยกับเพื่อนได้นะจ๊ะ เนาะพี่น้อง นี่ละใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ อัปเดต อัปเดต <laughs> น้องวิลีก็จะมาช่วยวันนี้ วันนี้ก็จะเอาห้องนี้ให้เสร็จเพราะว่าจะลงรอบสองแล้วจ้ะ รอบแรกเห็นไหมมันยังเห็นรอยอยู่จ้ะ เดี๋ยวรอบสองนี่ก็ perfect แล้ว ห้องนั้นคนละสีนะคะ ห้องนั้นจะเอาอีกเป็นสีหนึ่ง เพราะว่าถ้าสีเดียวกันเยอะเกินไปมันดูน่าเบื่อเนาะ เอาหลายๆสีไปเลย ห้องนั้นก็อีกสีหนึ่งสีนวลๆเนาะ รู้จักไหมสีนวลๆจ้ะ <laughs> คือเขาแบบว่า ขาวไข่เออขาวเหมือนกับควันบุหรี่อย่างนี้นะจ๊ะแล้วน้องวินีสวยเนาะ
I like it. Did you paint the room?
ย่าสีขาวไงข้างบน น้องเมลีชอบว่างั้น นี่ละจ้าพากันทาสีก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้นุ่นน้องเมลี เอาอันเล็กๆไปทานุ่นใช่บอกนางก็จะช่วยทาอยู่นี่แหละจ้ะเดี๋ยวทาแล้วก็เล่นอยู่แถวนี้แหละ ทั้งวันเลยวันนี้น้องเมลี
Yay.
วันนี้จะเป็นสีห้องนี้จะเป็นสีนี้แหละจ้ะสีนวลๆหน่อยนะ คะ
It doesn't make much difference, but oh, that's a difference though.
มันก็ต้อง different แหละนะลูกเนาะมันก็จะไม่เห็น สีเขียวๆนั่นไง
That looks really nice.
โอเคนะคะพี่น้องคะนี่แหละวันนี้พวกตาก็อยู่นี่แหละทั้งวันเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละมีชุดทาสีพวกไหมสุดยอดเลย
So,
แดงกับ
Mummy,
แดงกับ
so you dip it in the paint and then you roll it.
ฟ้า อย่าให้มัน drop มานะลูก
You have to go right down to the bottom, like just so you can't see it.
นั่นแหละน้องมณีก็จะ
You can't really see it though.
ทา
Well, you don't have to go right down to the bottom.
No.
Just about that much past. Just there, that's all.
โอเค เดี๋ยวช่างทาสีไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ อัปเดตบ้านคุณย่าให้ดูเฉยๆเด้อน้องเมลีไซก็จะสอนทำทุกอย่างอ่ะนะพี่น้องจ๋า
You
ไปไหนกับพ่อกับแม่ก็ต้องไปด้วยกันนะ
touch it
จ๊ะเขาจะได้เรียนรู้
and then roll.
นะจ๊ะ
I've done all that.
จ้ะนั่นแหละทำนิดๆหน่อยๆก็ดีกว่าไม่ทำจ้ะเขาเรียนรู้ไปในตัวพ่อแม่ไปไหนก็ไปด้วยพ่อแม่ทำอะไรก็ทำด้วยทุกอย่างจ้ะเนาะบางอาทิตย์ก็ให้อยู่กับย่าแต่อาทิตย์นี้ต้องมาช่วยพ่อกับแม่บ้างอย่างนี้นะจ๊ะน้องจะได้รู้ว่าอะไรยังไงเนี่ยนะพี่น้องเนาะนั่นละสไตล์พวกทรายก็แบบนี้แหละไปไหนไปกันจ้ะ